ใครเคยมีอาการปวดศีรษะช่วงก่อนหรือช่วงที่มีประจำเดือนกันบ้างคะ แล้วมีอาการปวดแบบไหนลองมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ สาเหตุที่พบบ่อยในมุมมองการแพทย์จีนมี 2 สาเหตุหลักค่ะ 1. เกิดจากภาวะเลือดคั่งหรือเลือดหนืดข้น 2. เกิดจากภาวะเลือดพร่องหรือเลือดน้อยค่ะ 2 ภาวะนี้มีกลุ่มอาการที่แตกต่างกันอย่างไร มาลองฟังกันค่ะถ้าคุณมีอาการปวดศีรษะมากในช่วงก่อนหรือช่วงที่มีประจำเดือน ปวดเหมือนมีเข็มแทง ประจำเดือนสีคล้ำ หรือมีลิ่ม ปวดท้องน้อยมาก ไม่ชอบให้กด อึดอัดแน่น ไม่สบายตัว ถ้าคุณมีกลุ่มอาการเหล่านี้ แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะเลือดคั่งนั่นเองค่ะ ถ้าคุณมีอาการปวดศีรษะแบบไม่รุนแรง ปวดรำคาญ วิงเวียนศีรษะตาลาย ประจำเดือนสีซีด ประจำเดือนมาน้อย หรือบางคนอาจมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย ใจสั่นนอนไม่หลับ ในช่วงที่มีประจำเดือนหรือประจำเดือนหมดแล้วก็ตาม และยังมีอาการเหล่านี้อยู่ แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะเลือดพร่องนั่นเองค่ะ ในการแพทย์จีนหากเกิดจากภาวะเลือดคั่ง เราก็จะใช้กลไกในการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดสลายเลือดคั่ง แต่หากเกิดจากภาวะเลือดพร่อง เราก็จะเน้นหลักการในการบำรุงเลือดบำรุงลมปราณนั่นเองค่ะ ทั้งสองหลักการนี้เพื่อที่จะให้เลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณศีรษะได้ดีขึ้น จึงช่วยลดอาการปวดศีรษะได้ดีค่ะ ลองสังเกตดูนะคะว่าคุณมีกลุ่มอาการเข้าข่ายในข้อไหน หากไม่แน่ใจสามารถโทรเข้ามาปรึกษาแพทย์แผนจีนของเอินเวย์ได้เลยค่ะ